แม่จับเลยจับเลยยา
วีจับตั๊กแตนไปทอดนะครับ
แม่พอแล้ว แม่พอแล
ตั๊กแตนกำลังพอดี้กินนะครับ
ว แม่ใส่ตัวนี้
เลี้ยงไว้ก็พอได้กินอยู่เด้อครับตั๊กแตนนี่ เดี๋ยวพอได้ขายนำเขาดอกครับ
โอ้
ได้เยอะไหมลูกได้เยอะไหม
ได้เยอะได้เยอะ
ไปปิดไว้
แม่พอแล้ว
ลวกเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะไปไว้ต้ม ไว้ทอดนะครับวันนั้นนี่
สีแดง
ไปทอดแซ่บๆ
ก็จะสี ว่ารักค่ะสีชมพู
น้ำมันร้อนแล้วก็เอาตั๊กแตนลงเลยนะครับ ตั๊กแตนเลี้ยงมันก็สิออกแดงๆแน่เลยครับตั๊กแตนเลี้ยง ใส่ใบมะกรูด ตามไทยลงไปนะครับความหอม สุกแล้วเราก็ใส่รสดีปิดท้ายครับ ความแซ่บครับ เสร็จแล้วครับกับแกล้มก็ดีกับข้าวก็แซ่บครับ ตั๊กแตนทอดครับ